ช่วงสุดท้ายมอบหมายงานกันนะครับสำหรับงานที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ มาดูกันเลย ในช่วงของการมอบหมายงานนะครับ ครูได้พูดและอธิบายไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในเรื่องของการเก็บคะแนนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เอ่อซึ่งวันนี้นะครับคุณครูก็ได้แชร์หน้าจอให้นักเรียนได้เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ วิธีการนั่นก็คือว่าให้นักเรียนนะครับทำเอ่อ แบบฝึกหัด นะครับ ซึ่งให้นักเรียนทำลงในกระดาษโดยที่ครูได้พิมพ์นะครับ ข้อความหมายเหตุไว้เป็นตัวสี ส้มด้านล่างนี้ว่า ให้นักเรียนนะครับทำลงในกระดาษสมุดเล่มเก่าที่นักเรียนมีหรือเป็นกระดาษเทสก็ได้นะครับ โดยให้เขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ด้านบนขวามือของกระดาษ เรามาดูกันเลยนะครับว่า โจทย์นะครับในการทำแบบฝึกหัดในการเก็บคะแนนของครูนี้มีอะไรกันบ้าง ก็มาที่คำสั่งกันก่อนเลยนะครับ ให้นักเรียนเขียนคำสั่งว่าจงตอบคำถามต่อไปนี้ถูกต้อง โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนเขียนการสร้างโลกภายในเจ็ดวัน มีการสร้างสิ่งใดบ้างนะครับ จากพระเจ้า ซึ่งตรงนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ให้เขียนมาว่าพระเจ้าสร้างอะไรบ้างในเจ็ดวันไม่ได้ให้ต้องอธิบายอะไรเลย จากนั้นมาดูโจทย์ข้อสอง ในการทำแต่ละข้อนะครับ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์แล้วต้องมีตออบตอบและเขียนคำตอบ เมื่อเขียนคำตอบเสร็จเรียบร้อย จึงขีดเส้นขั้นข้อนะครับ ข้อสองนะครับ โจทย์มีว่านักเรียนจะมีวิธีการนะครับ ดูแลสิ่งสร้างจากพระเจ้า ด้วยวิธีการใดได้บ้าง อธิบายวิธีการที่นักเรียนกระทำนั้นมาให้เข้าใจ นักเรียนก็เขียนไปนะครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ก็ขีดเส้นคั่นข้อ จากนั้นให้นักเรียนนะครับถ่ายรูป แล้ว โพสต์นะครับในไลน์ห้องเรียนของนักเรียน ซึ่งคุณครูจะไปสร้างอัลบั้มไว้นะครับ เช่นอัลบั้มที่ครูอาจจะเขียนว่าเก็บคะแนนคณิตศาสตร์ครั้งที่หนึ่ง นะครับ นักเรียนก็โพสต์ลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ ใครที่ทำไม่เสร็จในเวลา หรือไม่ได้เข้ามาเรียนนะตอนนี้แล้วทำทีหลังส่งมาคุณมันจะมีเวลาแล้วก็วันที่ใช่ไหมครับ ในการที่เราอัปโหลด ครูขอหักหนึ่งคะแนนนะครับ นะครูได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ หรือได้บอกให้นักเรียนว่า ให้ช่วยบอกเพื่อนๆนะครับ ให้เข้ามาเรียนกับครู ในครั้งนี้เพื่อคุณครูจะได้สอน แล้วก็เก็บคะแนนนักเรียนนะครับ นะดังนั้นหวังว่านักเรียนจะเข้าใจ และเมื่อทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเวลาที่ครูกำหนดด้วยนะครับ นะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว การเรียนครั้งนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงนะครับนะ จบแล้วนะครับ กลับมาเรียนกับครูได้ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคน หวังว่า แบบฝึกหัดแบบทดสอบของครูจะไม่ยากจนเกินไปนะครับ สวัสดีนะครับเด็กๆ บ๊ายบาย